โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ Channel GS Ranger นั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้นะผมก็ตามที่บอกไปเมื่อครั้งที่แล้วว่า หลังจากที่เราจะรีวิวการ์ดทั้งคลังหมดเนี่ยซึ่งได้ผลการตอบรับดีมากนะครับผมซึ่งอาอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าวิวนะครับผมซึ่งสำหรับผมนี่มันเยอะมากนะแบบมันค่อนข้างเร็วนะผมเพราะว่าผมไม่ได้ทำ YouTube มานานแล้วก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันเร็วจังสงสัยคนอยากดู deck แบบว่าทั้งบ้านเยอะมากนะครับผมโอเคก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะก็คลิปนี้นะผมก็มารีวิว deck profile Dragon World สายมังกรมิตินั่นเองนะครับผมซึ่งแสงมันอาจจะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าในห้องนี้แสงมันมีแค่ดวงเดียวนะครับผมเป็น แอล อี ดี ผมก็เลยเอาไฟข้างๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมครับแสงมันจะสว่างซึ่งผมเอา ตัวดวงไฟเล็กๆมาเพิ่มนิดนึงนะครับผมโอเค ก็มาเริ่มกันเลยเนาะคลิปนี้นะผมก็ เป็น deck profile ของ Dimension Dragon ก็ได้รับการสนับสนุนจากร้านสนุกจังนั่นเองนะครับผมก็ใครที่ต้องการอ่า complete อย่างละสี่ของ Lost World ตามที่ผมได้จัดขึ้นมานะผมก็สามารถไปสั่งได้ที่ร้านสนุกจังนั่นเองนะครับผมมีของให้เลือกมากมายนะครับโอเคก็ไปเลือกดูกันได้โอเคก็เข้าเรื่องกันดีกว่านะผมคลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวอ่า deck profile แล้วก็ buddy ของเราครับผมจะเป็นอ่า มังกรมารอเวจี Vanity Kai Destroyer นั่นเองนะครับผมก็ ก่อนอื่นบอกตรงนี้เลยละกันว่าอ่านี้เป็น deck profile นะผมใครที่จะเปลี่ยนอะไรหรือว่าอ่าจะปรับแต่งตรงไหนก็เปลี่ยนได้ตามใจชอบเพราะว่านี้เป็นแค่ deck profile หรือว่าแนวทางการจัด deck นั่นเองนะครับผมก็เป็นแค่เหมือนฐานข้อมูลแบบว่าตัว deck ที่จะให้ท่านผู้ชมแบบว่าไปคิดว่าเอ้ยอันนี้พอแล้วหรือยังถ้ายังไม่พอก็สามารถจัดตามสไตล์ของตัวเองได้นะครับผมโอเคก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันสำหรับใบแรกครับผมก็อยู่แล้วเนาะ Lost World นั่นเองสำหรับ deck นี้นะถ้าไม่มี Lost World ก็ เออไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะครับผมโอเคก็ Lost World สองใบนะครับ โอเคแล้วก็ใบต่อมาครับก็จะเป็นอ่าตัวเทพตัวโกงของเราเลยนั่นเองที่บางคนอาจจะเอาใบนี้เป็น buddy เลยก็ได้นะผมสำหรับมังกรมิติอาโกเนียครับผมเพราะว่าเทคมันเมื่อถูกสั่งลง drop อ่าชาร์จสองอ่าเลือกเปิดสี่อ่าจั่วสองชาร์จสองนะครับผมโอเค สี่ใบเนาะแล้วก็ใบต่อมาครับก็จะเป็น การ์ดที่แบบมันขาดไม่ได้เหมือนกันที่มาจาก เอส บี ที ศูนย์ สาม สำหรับมังกรมิติเอพิสเป็นการ์ดที่โกงมากๆนะครับผมเพราะว่าเปิดการ์ดถึงหกใบกันเลยทีเดียวใบนี้ก็ ถ้า มันค่อนข้างที่จะแบบว่าโอกาสเปิดเจอ Lost เยอะมากแต่ว่าโอกาสไม่มีมันก็มีนะผมแต่ว่ามันสามารถทำ combo ต่อได้เรื่อยๆนะครับ deck นี้ก็จะเน้นไปแบบว่าจัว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 มีแต่จัวนะครับผมจนกว่าจะจัวได้ Lost World นั่นเองเนาะแล้วก็ใบนี้ครับก็จะมาจากเอ่อ เอส ซี พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับเป็นมังกรมิติโซรุนนะครับผมเอามา อ่า มีทั้งยืนในช่องกลางถึกอยู่นะครับผมเพราะมี soulguard เนาะแล้วก็เอามาเปิด top สามใบนะครับผมแล้วก็เรียงการ์ดแล้วจั่วหนึ่งใบค่อนข้างดีเลยนะครับผมโอเคใส่มาหนึ่งใบแล้วก็ใบต่อมาครับผมจะอันนี้จะมาจาก เอ็กซ์ เอส เอส นะเอ้ย เอส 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 นะผมสำหรับมังกรมิติ Apristos นะครับผมอันนี้ก็เอาไว้เปิดสามที่เอาไว้ search Lost World เหมือนกันก็ค่อนข้างดีนะครับผมใส่มาสามใบเนาะ แล้วก็ใบต่อมาครับมาจาก เอส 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 เหมือนกันซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากครับผมสำหรับมังกรมิติอ่าฟรีมาต้านะครับผมเพราะว่าเข้าสนามเห็นมังกรมิติจั่วแค่นั้นเลยนะครับผมใส่มาสามใบ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็นอันนี้ใส่มาสามใบเหมือนกันสำหรับมังกรมิติแอนคลอสนะครับผม อ่าเทคก็เมื่อถูกทิ้งนะครับผม charge draw แค่นั้นเลย โอเคใส่มาสามใบครับแล้วก็อันนี้จะหาซื้อได้ตาม ห้าสิบเก้าบาทหรือว่าจะมี My Turn นะครับผม My Turn จะเป็นการ์ดฟอยล์เนาะก็ ในอันนี้ห้าสิบเก้าบาทก็มีนะผมแต่ว่าถ้าซื้อ My Turn มันจะตกอยู่ถ้าเป็นร้านสนุกจังนะผมก็จะมีเหมือนกันนะแต่ว่าจะตกอยู่ใบละสามสิบเก้าบาท ใช่ไหมผมถ้าจะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะโอเคก็สามารถไปหาใส่กันได้หรือว่าถ้าไม่มีก็สามารถหาใบอื่นใส่ก็ได้นะผมโอเคเนาะ ใส่มาสองใบครับแล้วก็ใบต่อมาครับเป็นใบที่จำเป็นเลยทีเดียวสำหรับในการแบบว่า ย้ายการโจมตีสำหรับมังกรมิติเดียวกายนะครับผมก็นั่นแหละจับโยกย้ายการโจมตีนะครับใส่มาสามใบ แล้วก็ใบนี้ครับโคตรเก่งเก่งแบบมากๆนะครับผมแต่ว่า call cost ก็คือจ่ายสองเลือดนั่นเองก็ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่เหมือนกันสำหรับ มังกรมิติ โอ ดี โอ นะครับผมเพราะว่าเทคมันค่อนข้างโกงที่สามารถหา Lost World ลงมาได้เลยนะครับผมก็ โคตรดีนะครับผมแต่ใส่มาสองใบเนาะแล้วก็ใบต่อมาอันนี้เป็น monster ใบสุดท้ายของ deck นี้นะครับผมสำหรับมังกรมิติคาทัสลี่นะครับผมนะ โอเคใส่มาหนึ่งใบพอแล้วก็มาเริ่มกันที่ item ของเรา item ผมใส่มาแค่สามใบนะครับผมสำหรับปืนจิตมิติดราเคียนะครับผมเป็นผมว่ามันเก่งกว่าไอ item ใบใหม่นะครับผมเพราะว่าใบนี้เนี่ยมันสามารถแบบว่าเพิ่ม wave การโจมตีของมอนเราต่อได้นะครับผมก็เลยเก่งตรงนี้แหละแล้วก็ได้จั่วด้วยนะครับผมใส่มาสามใบสำหรับดราเคีย แล้วก็ใบต่อมาครับเป็นเวทที่มันไม่ใส่ไม่ได้นะผมแนะนำให้ใส่สี่เลยแล้วกันนะครับใบนี้สำหรับ The Endbringer นะครับผมจ่ายหนึ่ง gauge จั่วการ์ดสองใบเลยทีเดียวนะครับผมไม่มี deck อื่นที่ทำแบบนี้ได้แล้วจั่วง่ายเหลือเกินแล้วก็ถ้าเป็น Lost World ได้จั่วสามใบยิงเลือดอีกฝ่ายสองใบนะครับผมไม่ใช่จั่วไม่ใช่จั่วอีกสามนะจั่วอีกหนึ่งใบกลายเป็นสามนะครับผมโอเคใส่มาสี่ใบนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็นการ์ดที่นั่นแหละมันก็ต้องใส่เหมือนกันแบบว่าจั่วยับยับนะผมสำหรับ Destruction นั่นเองนะครับใส่มาสี่ใบเนาะ แล้วก็ใบต่อมาครับจะเป็นการ์ดป้องกันของ deck นี้นะครับซึ่ง deck นี้การ์ดป้องกันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าจะเป็นส่วนมากจะเป็นการ์ด sac ออกนั่นเองนะครับผมโอเคก็ใส่มาสามใบนะครับแล้วก็ใบต่อมาครับอันนี้เป็นของเก่าแล้วนะสำหรับ S อ่าไม่ใช่ S ครับขอประทานโทษเป็น เอ็กซ์ บี ที ศูนย์ สี่ นะครับผมมาจากกล่องกล่อง เอ็กซ์ บี ที ศูนย์ สี่ อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะว่าขีดอะไรผมต้องขอประทานโทษด้วยแต่ว่า นั่นแหละอันนี้ผมบอกได้เท่านี้นะครับผมจะเป็นของ Chaos นะเป็น Machining Sacrifice นะครับผมก็มีใน My Turn เหมือนกันก็สามารถไปหาซื้อได้นะผมไม่จำเป็นต้องไปซื้อของเก่านะผมตอนนี้ My Turn มีรีมาแล้วนะครับผมมันมีดีเพราะว่ามันสามารถ call monster size สามเนี่ยก็คือ sac ในสนามออกแล้วก็เอาตัวใน drop ลงมาแทนนะครับผมก็เป็นการหลบการโจมตีอย่างหนึ่งด้วยนะครับโอเคแล้วก็ต่อมาเดี๋ยวผมจะโชว์การ์ดทุกใบเลยแล้วกันเพราะต่อจากนี้จะเป็นเวทอย่างละหนึ่งนะครับผมอ่าอันนี้อันนี้เป็นเวทอย่างละสองก็ใส่มาโชว์เป็น Royal T ครับผมก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะช่วงนี้อาจจะเจอกาก้าบ่อยมากนะครับผมก็ใช้เทคที่สามเนี่ยเพื่อเอามาขัดกาก้าโดยเฉพาะนั่นเองนะครับผมใส่มาสองใบเนาะสำหรับ Royal T แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเวทที่ใส่มาอย่างละหนึ่งทุกใบนะครับผมก็อันนี้ก็จัดได้ตามชอบนะจะมีสล็อตค่อนข้างเยอะนะครับผมจะมีทั้งหมดอ่าแปดใบนะครับผมอ่าเริ่มที่ใบแรกกันเลยแล้วกันนะครับเป็น D Together นะครับผมใส่มาหนึ่งใบ อืมผมทำไมใส่ไม่เยอะเพราะว่าใบนี้มันทำลาย monster ต้องทำลายสำเร็จนะครับผมซึ่ง ช่วงนี้มันบาง deck มันก็ทำลายไม่ได้แล้วนะครับผมมีค่อนข้างเยอะเลยนะสำสำหรับเช่นอ่า Max Dragon Altora อะไรพวกนี้นะครับผมก็ก็เลยใส่มาใบเดียวเพราะไว้อ่าสู้กับ deck ที่สามารถทำลายได้เนาะแล้วก็ต่อมาครับเป็น D Decline นะผมเอามาลด cri ใส่มาสองใบนะครับแล้วก็เป็น Dragon Trap นั่นเองนะครับผมเอามาจับใบนั้นตีไม่ได้เลยเอามาใช้กับกาก้าอะไรพวกนี้พวก wave หนักๆนะครับแล้วก็เป็นใบต่อมาเป็น Lost Stone นะครับผมเป็นการเซตของ Lost World เนาะเอ้ยของ Dragon World ใส่มาหนึ่งใบครับแล้วก็ Lost of D ครับอันนี้จะใส่มาสองก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นใบที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่า เนื่องจากผมอยากใส่การ์ดเวทเยอะๆแบบว่าหลายๆสไตล์นะครับผมก็เลยใส่มาแบบนี้แล้วก็ต่อมาครับเป็น D Scapegoat นะครับผมใส่มาหนึ่งใบแล้วก็เป็นมังกรสวรรค์ชั้นฟ้าหนึ่งแล้วก็ขึ้นมังกรจอม ฟ้าคำลนนะผมใส่มาอีกหนึ่งใบทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ deck จะอยู่คร่าวๆนะครับผมที่ห้าสิบห้าใบนะครับผมก็ก็แล้วแต่คนจะจัดเลยอาจจะจัดน้อยกว่านี้ก็ได้เพราะว่าต้องให้ Lost World ขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้ deck นี้เนี่ยผมได้ไปลองเล่นมาแล้วนะมันค่อนข้างแบบเก่งมากๆนะครับผมก็ เพราะมันเป็น Lost World เนาะเออมันจะสู้ใครก็ก็ก็ไม่ใช่เรื่องนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือ deck ที่ติด meta ที่สุดแล้วนะครับผมนะ โอเคแล้วก็เรามา Be Lost กันเลยครับผมมา deck Lost ของเรานั่นเองนะครับผมก็ buddy ของเราเป็นอ่า Vanity ไคก็อยู่แล้วครับผมต้องใส่อ่า Vanity Kai Destroyer สี่ใบนั่นเองนะครับ โอเค ก็เทคมันโกงอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ Destroyer เนาะก็คือ เมื่อวันนี้อยู่ในสนามอีกฝ่ายจะฮิวเลือดไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตีสั่งลง drop หนึ่งใบเป็น skill ของ Dimension Draw Origin นะครับผมใส่มาสี่ใบตอนนี้ก็สามารถหาซื้อได้แล้วเป็น S B T ศูนย์ สอง นะครับผมก็ไปหาซื้อกันได้เพราะมันรีมาแล้วเนาะ โอเคผมเอาไว้ด้านนี้แล้วกัน โอเคครับแล้วก็ใบต่อมาครับเป็นการ์ดใบใหม่นะผมซึ่งมาจาก S C B T นั่นเองสำหรับมังกรเทพมาร โอ เว จี Vanity Goku Destroyer นะครับผมมัน มันค่อนข้างเรียกเอ่อจะเรียกง่ายก็ไม่ง่ายแล้วก็ยากไหมก็ไม่ยากนะครับผมเพราะมันมีการ์ดที่สามารถ sac ออกได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่ามันต้องมีการ์ดที่เอาออกนะครับผมซึ่ง เอ่อมันก็อยู่ที่ก้ำก้ำก้ำกึ่งกึ่งสำหรับการ call นะครับผมแต่ว่าถ้าเรื่อง skill เนี่ยคือเก่งมากนะครับผมแต่ว่าถ้าเรื่องโง่เฮงนะ <laughs> เออพูดโง่เฮงเลยผมผมให้วานิตี้ใครร่างแรกเนี่ยเก่งกว่านะผมเพราะว่ามันเรียกง่ายนะครับผมไม่ต้องมี call cost อะไรเลย โอเคอันนี้ก็ใส่ไปแค่สองใบนะครับผมสำหรับ Goku Destroyer เนาะแล้วก็ต่อมาครับจะเป็นอีลาเกตนั่นเอง ง่ายๆเลยตีจั่วตี triple attack จั่วสามใบนะครับผมใส่มาสองใบ แล้วก็ต่อมาครับอันนี้จะเป็น monster ใส่อย่างละหนึ่งนะครับผมเป็นอันนี้เขาเคาน์เตอร์จั่วแล้วก็อันนี้เป็นสิบ gauge นะครับผมนะใส่มาอย่างละหนึ่ง โอเคแล้วก็หมดแล้วสำหรับ monster นะผมก็มาต่อกันที่ item นะผมก็จะใส่สองใบสำหรับอ่าทุลีมานอเวจี Lossless อ่าถูกไหมถูกแล้วนะครับ Lossless Hyzer นะครับใส่มาสองใบ มันเป็น item ที่ตอนนี้เก่งที่สุดแต่ว่าอนาคตเนี่ยไอกล่องเอ่ออะไรนะ S B T ศูนย์สี่ นะผมนะมันจะมี item ที่เก่งกว่านี้นะครับผมก็อันนี้ก็ใส่มาคั่นเวลานะผมใส่มาสองใบนะครับใบนี้ตีข้ามกลางได้ด้วยคือ Lost World แม่งแม่งเก่งเกินไปนะท่านผู้ชมผมว่านะเอาจริงๆ โอเคแล้วก็ต่อมาครับเป็นอ่ายกทัพยกพวกตีหรือว่าการลุกลานจากห้วงลึกและอเวจีนั่นเองนะครับผมเทคก็เทคเดียวกับอโกเนียนะครับผมนะใส่มาสองใบแล้วก็ต่อมาครับเป็นการ์ดใบใหม่เหมือนกันสำหรับ Day of Devastation นั่นเองนะครับผมเป็นการ์ดที่ผมว่าโกงมากเลยนะไอ้ใบเนี้ยเพราะว่ามันเอามาขัดไอ้การ์ดที่ทำลายได้อย่างเช่นพวกกาก้าเนี่ยก็ขัดได้เพราะมันทำลายได้ทุกใบนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายอย่างกาก้าอย่างเงี้ยอันนี้ทำลายการ์ดทุกใบนะครับเอ้ยทำลาย monster เนาะกาก้าก็จะมีอยู่แล้ว monster สองสองใบอ่ะแน่นอนนะผมซ้ายขวาแน่นอนก็ไล่นี้ไปปุ๊บก็ทำลายละสองใบนะครับผมแน่นอนนะ โอเคแล้วก็ไปที่ใบต่อไปเลยนะครับผมใบต่อมาครับผมเป็นการ์ดที่จำเป็นอยู่แล้วไม่ใส่ไม่ได้แน่นอนสำหรับ Dimension Draw นั่นเองนะครับผมเป็นการ์ดจั่วสามทิ้งสองง่ายๆนะครับผมเป็นการ์ดที่เติมของของไดเอ่อของ deck Lost World นั่นเองแล้วก็ต่อมาครับเป็นการ์ดป้องกันนะเป็นไม่ใช่จะเรียกป้องกันไม่ได้สิเป็นการ์ดลดความเสียหายที่โคตรจะโคตรโกงนะครับนะครับผมนะสำหรับ Distortion Wall จนจบ turn นี้นะผมได้รับความเสียหายลดลงสามหน่วยบ้าหรือเปล่านะผมก็ ลดจนจบ turn นี้นะคือมันไม่จำเป็นด้วยว่าต้องไล่ turn ใครไล่ turn ตัวเองก็ได้นะผมแบบเจออาโทล่าแบบกด over turn ปุ๊บน่ะเราไล่เลย Distortion Wall ก็ไม่โดนลดอะไรเลยนะครับผมแล้วก็เวลาจะโดนไม่ตายก็ลดไปอีกสามนะครับผมก็เวอร์จริงๆนะครับผมใส่มาสองใบเนาะแล้วก็ต่อมาครับจะเป็นอ่าอันนี้ใส่อย่างละใบนะครับผมเป็นอ่า อ่าอะไรเนี่ยวังวนอเวจีแล้วก็ Dimension Wave นะครับผมอันนี้ อันนี้จะเป็นการ์ดที่สามารถเอามา sac การ์ดหนึ่งใบในสนามเพื่อเรียกโกคูเดสทรอยเยอร์ได้จะมีอยู่ใบเดียวสำหรับ Lost World แต่ว่าถ้ามี Dragon บนมือก็การ์ดเวท Dragon เนี่ยก็จะมีเยอะอยู่นะครับแล้วก็อันนี้เอามา เอา gauge ออกเอ่อไม่ต้องจ่าย call cost เพราะว่าเราจะเรียกไอ้เจ้าสิบ gauge ลงมานั่นเองนะครับผมนะใส่มาสองใบเนาะ แล้วก็ต่อมาครับเป็นการ์ดตัดเวทนั่นเอง ไม่ใส่ไม่ได้เลยใบนี้นะครับผมจะใส่สองหรือสามหรือหนึ่งก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับอันนี้เป็น Dimension Deny นะครับผมนะไล่ปุ๊บตัดเวทเลยโคตรโกงนะครับผมใส่มาสองใบแล้วก็ต่อจากนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทที่ใส่มาอย่างละหนึ่งนะครับผมจะเป็น Vanity Cell ที่การ์ดยกเลิกทั้งหมดเลยอะไรก็ได้จะเป็นทั้งไม้ตายหรือว่าการโจมตีนะครับผมแล้วก็จะเป็น Dimension Jamming ที่บางคนอาจจะไม่ใส่แล้วแต่ผมใส่เพราะว่ามัน อืมมันจะมันให้ทิ้งมือท่านผู้ชมมันโกงมากเลยนะสำหรับผมเออก็เลยใส่มาสองใบนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นไม้ตายนะผมก็จะใส่มาสองแบบนะผมเป็น อย่างที่เรารู้จักกันอยู่แล้วจะเป็น Vanity Zero Blazer นะครับผมจ่ายสามลดสิบกับ Vanity Kai Vanish นั่นเองนะผมเป็นการ์ด promo ซึ่ง เอ่อนั่นแหละเก่งเหมือนกันอันนี้จะเป็นจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็เลือก stand หนึ่งใบก็สมมุติเราต้องหน้าต้อง stand อันนี้อยู่แล้วนะครับผมจะเป็น อ่าโกคุหรือว่าจะเป็นอ่าไอ้เจ้าไคเดทอยเยอร์ธรรมดานะครับผมสั่ง stand ก็บวกห้า cri ก็จะเป็นอ่าแปด cri penetrate นะครับผมนะโอเค แล้วก็อันนี้ก็รู้อยู่แล้วเนาะเป็น Vanity Blazer นะผมจ่ายสามลดสิบนั่นเอง ก็นั่นแหละหมดแล้วนะครับผม deck นี้บังคับใส่สามสิบเนาะไม่ต้องพูดอะไรมากก็หมดแล้วนะผมสำหรับการรีวิว deck profile เอ่อ Lost World มังกรมิตินะครับผมหรือว่า Dimension Dragon นั่นเองก็คลิปนี้ผมว่ามันเป็น deck ที่อาจจะเป็น deck main ผมเลยนะเพราะว่ามันเก่งมากๆนะครับผมนะซึ่งอนาคตก็จะมี deck main อีกมาตามๆกันก็อย่างเช่นอ่า Dragon World G Boost นะผมหรือว่าจะเป็น Time Dragon นั่นเองอันนี้จัดแน่นอนนะผมเพราะว่าของโปรดนะครับผม deck โกงๆเนี่ยของโปรดเลยช่องเรานะครับโอเคก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับผมสำหรับการรีวิว Deck Profile อ่า Lost World แล้วก็ Dragon World นะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับก็ขอประทานโทษที่คลิปนี้จะไม่มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรจะไม่มี combo นะผมเออนึกซะนานเลยนะครับเออก็จะไม่มี combo เพราะว่าอืมซึ่ง deck นี้มันไม่ได้เล่นยากท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็จะมีพวกการ์ดอย่างอ่ะเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนนะครับผมนะผมจะบอกว่ามันมันจะไม่มีอะไรเลยนะเพราะว่ามันจะมีแบบคออาโกเนียลงไปนะผมคออาโกเนียอยู่ไหนเนี่ย คออาโกเนียปุ๊บแล้วก็จับสักใบหนึ่ง sac ก็ได้นะผมจะมีการ์ด monster ที่ sac ที่เก่งที่สุดของใบนี้ก็จะมีใบนี้นะผมเป็น อ่าโอดิโอแล้วก็ ไอ้พวกอืมใบเนี้ยนะครับผม Destruction นะเป็นการ์ดเวทที่โคตรโกงนะผมใบนี้ ก็แค่มีใบเนี้ยนะครับผมนะก็ได้จั่วหกใบแล้วมีอาโกเนียจั่ว เอ้ยไม่ใช่มีไม่ใช่ขอประทานโทษครับจั่วสี่ใบแล้วนะครับผมอาโกเนียจั่วสองอันนี้จั่วอีกสองนะครับผมก็ คือผมเล่นมามัน ยังต่ำเลยนะที่ผมจะได้ Lost World ก็แค่สองประมาณสาม turn นะครับผมสาม turn ก็น่าจะได้แล้วนะครับผม เออแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผมโอเคก็จบจริงๆแล้วนะผมก็เจอกันคลิปหน้าถ้าอยากให้รีวิว deck อะไรเดี๋ยวผมจะตั้งโพสต์ไว้ให้ละกันนะครับผมโอเคก็อ่าอย่าลืมอ่าผมขอรีวิวแค่ deck ที่อ่าเคยลงไว้แล้วคลิปที่แล้วนะผมที่มันเป็นรูปชิโร่ถือไอ้ Lost World นั่นแหละนะครับผมก็ขอ deck ที่อยู่ในนั้นเฉพาะละกันเพราะว่า deck อื่นก็ไม่มีแล้วนะครับผมมีแค่นั้นแหละเพราะว่าอันนั้นหมดมาดแล้วนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับปุ้ม
Future start a brand new fantasy. There's a future just for you and me. With you by my side, we can go far. 'Cause you are my lucky card. Future, now we fly into the sky. Don't stop, there's no limit to how high.